สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาอยู่ Blox Fruits นะทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม Grow a Garden กันนะแล้ววันนี้ทุกคน เราจะมารีวิวตู้ดิเลกตู้อันใหม่ทุกคนนี่พี่ก็ได้ตู้ Machine Boost มาเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะพี่สะสมสัตว์ตรงนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ตัวสุดท้ายเป็นเต่านะ กดเคมาเลย นี่ทุกคนปึ๊บ โอเคตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะมันจะมาอยู่ใน cosmetic ของเรานะ นี่หาก่อนหาก่อนเฮ้ยนี่ไงมันทำอะไรได้อะ ทำอะไรได้อะ ลองดูสิ ตั้งขอตั้งไว้ตรงนี้ โอเคทำอะไรได้อะแล้วยังไงต่อ เขาบอกสัตว์อันนี้มันจะ boost ได้นะมันจะ boost ได้นะ เรามีสัตว์เลเวลโหดไหม ลิง94ดูว่าเอาตัวไหนดี ไหน รู้สึกเหมือนจะมีอยู่ตัวหนึ่งมั้งเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะเดี๋ยวขอหาก่อนนะทุกคน ไหนว่าเข้าตู้ไปแล้วว่ามันเวล75เวล75 inverted นี่ไงลิงของเรานะ อ้าวมันไม่ได้ใช้ตรงนี้เหรอ แล้วมันใช้ยังไงนะอุ้ยนี่แล้วก็ที่สำคัญทุกคนเราได้10เพชรเผานะ กดใช้เลยนะของดีนะนี่ทุกคนปลดล็อกสล็อต10อันเลยนะ ตอนนี้พี่มีเก็บได้129ตัวแล้วนะ นี่ลองไปเช็คดูหน่อยดิ ว่ามันใช้งานยังไงนะ ปึ๊บเก็บหนูมาก่อนโอเคหนูได้แบบ shiny แต่ที่เราต้องการคือเราต้องการ golden นะไว้ทำ quest นะ เราลอง มา ยัดเจ้าลิงลงตู้นี้ดูนะ ปึ๊บ ไปเลยนี่มันลดมา40นาทีแน่ทุก นี่มันลดมา40นาทีคือปกติมันจะ10นาทีฮะอันนี้มันลดมา40นาทีนะพี่ใช้ถูกไหมเนี่ยทุกคน พี่ใช้ถูกไหมเนี่ยเขาใช้กันอย่างนี้ไหมนะ ใช่ไหม ใช่เลย โอเคตอนนี้พี่ก็ได้หาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะรู้สึกเหมือนว่าไอ้เจ้าตู้เนี่ยมันจะลดเวลาลง10นาทีนะ ลดเวลาเจ้าเวลาเราเริ่มปกติมันจะ1ชั่วโมงใช่ไหม แต่พอเราวางเจ้าเครื่อง mutation นั้นไปมันจะเหลือ50นาทีนะจะลดมา10นาทีนะ ถือว่าไม่แย่เลยนะแต่สำหรับคนที่มีเจ้าโกเลมก็ อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะนี้นะ quest เราเหลือกี่อันเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนสิ โอเคต้องขายสัตว์เลี้ยงนะ เจ้าไก่เหลืออีกเจ้า rooster เจ้าลูกเจี๊ยบ rooster นะเหลืออีกกี่อันเนี่ย4อันเหลืออีก14อันนะเดี๋ยวเราฟักไข่ให้หมดเลยนะ14ฟองนะ14ฟองนะนี่เทคนิคก็คือทุกคนต้องวางเจ้า ไข่ธรรมดานะเนี่ย common egg ธรรมดาเลยนะวางไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ตอนนี้สล็อตเยอะมากสล็อตเยอะมากสล็อตพี่เยอะมาก ปึ๊บนี่พอได้แล้วเราก็มาขายหมดเลย อุ้ย merchant มา merchant มา เราต้องขายเจ้า merchant ด้วยนะเราต้องไปซื้อของกันนะ อันนี้อาจจะมีสเปรย์คาวทัสมานะเราตอนนี้เรา 3,000 sub แล้วทุกคนเราจะก้าวสู่ 4,000 sub 5,000 sub แล้วก็ 10,000 sub ล้าน sub ไปด้วยกันนะทุกคน นี่ข้ามแสน sub โอ้ไม่มาไม่มา mutation สเปรย์คาวทัสไม่มานะไม่เป็นไรนะ เรามาโตต้นถั่วดีกว่า ดูซิว่าต้นถั่วเรา อันนี้ใช้ผลอะไรนะ รู้สึกเหมือนบางคนเขาจะโตต้นถั่วแล้วก็ได้เป็นถั่ว golden นะ ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกับปกติยังไงนะ แต่พี่อยากได้มากเลย พี่ยังไม่ได้เลย โอ้ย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 เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก็ได้นะนี่ วิธีขึ้นไปข้างบนแบบง่ายๆได้นะนี่ jump pad สุดโหดนะ นี่ปึ๊บนี่อย่าลืมหาคาบไข่กันด้วยนะ เพราะว่าไข่นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ มันหายากนะ เจ้าตัว golem นี่ค่อนข้างเก่งเลยนะ แพ็คแพ็คแพ็คอยู่ไหน spawn seed pack อันนี้ มีอยู่300กว่าอันนี้ไม่ได้เปิดเลย แต่พี่ได้ผลไม้มันสุดโหดมาแล้วเด้ไม่รู้จะเปิดไปทำไมแล้วนี่ขิงเลยขิงเลย ตู้ที่รักในที่สุดก็ได้มาแล้วเราเหลือหนึ่งตู้นะ ก็คือเราแต่เราต้องทำให้ครบทุกอันนะมันจะได้อีกหนึ่งตู้นะ นี่ตอนนี้เราขาดอีกประมาณ อีก15 achievement นะ แต่ก็ยากอยู่นะเพราะนี่ฟักไข่พันฟองเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ยากนะพวกนี้ยากมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราจะพยายามต่อไป สู้ต่อไปทุกคน คอมเมนต์กันได้นะว่า ถึงไหนกันแล้ว ท้อถอยแล้วขนาดไหนเนี่ย <laughs> เพราะพี่ท้อเหลือเกิน อีเวนต์ crop ยังไม่เสร็จเลย อีเวนต์ที่ผลไม้อ่ะ พี่ยังทำไม่เสร็จเลย เห็นคนอื่นเขาทำเสร็จกันแล้วโอ้โหได้ขยาย ช่องเพิ่มมา100อันโอ้โหน่าอิจฉาแบบน่าอิจฉาอย่างยิ่ง ไม่พี่ได้วางไข่ในสวนไปยังวะ โอเคยังไม่ได้วางทุกคนว่ามันวางถึงไหม <laughs> Common egg อันนี้ มันวางถึงด้วยมันวางถึง <laughs> โอ้โห วันนี้ยังจะถึงอีกนะ สุดโหดไปเลยนะ กล่องเปิดไหมไม่กล่องเปิด โอเค มี72กล่อง เปิดสัก10กล่องไป เปิดสัก10กล่องไป สองอุ้ยเกือบได้ต้นนะนี่นะ ต้นใหม่นะสาม สี่อุ้ยนี่ได้กิฟฟินเลย นี่ได้กิฟฟินเลย ที่มี3ตัวนะกิฟฟินนะ กี่อันแล้วเนี่ย โอ้โหดวงเราดีเหลือเกิน เราควรเปิดต่อดีนะ เดี๋ยวเราจะถึง50อันแล้วกัน เราจะอาจจะเหลือ50อันนะ ดวงเราดีเหลือเกินได้กิฟฟินมาแต่น้ำหนักน้อยไปหน่อยนะ อยากได้สักแบบ 1.3 โลอะไรอย่างนี้น้ำหนักเยอะๆนะ อันนี้พี่ได้มัน1 โลเองนะ ไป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  กี่อันแล้วอีก7อันนะ สอง 4 3 2แล้วจะมันเบรกมาป่ะ 1โอ้ แต่นี่ทุกคนเราได้กิฟฟินมาอีกหนึ่งตัวนะกิฟฟินพี่ได้มาเยอะมากแล้วนะกิฟฟินแจกน้องๆดีไหมใครอยากได้กิฟฟินคอมเมนต์หน่อยทุกคน คอมเมนต์หน่อยแต่เดี๋ยวเราจะแจกกันในวันเสาร์นะอาจจะเป็นรางวัลในผู้ชนะกิจกรรมลับไหมทุกคนคิดว่าไงนะกิจกรรมลับเล่นซ่อนแอบของเรานะทุกคนคิดว่าไงถ้าแบบพี่เอาไปเป็นรางวัลกิจกรรมลับอะไรอย่างนี้หรือเอาแมงปอไหมอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษกันไหมแมงปอไหมไปเป็นรางวัลกิจกรรมลับ คอมเมนต์กันมาได้นะว่าอยากให้ week ไหนเป็นรางวัลตัวอะไรนะคอมเมนต์กันได้นะแบบอยากได้รางวัลเป็นตัวอะไรพี่ได้ไปหาซื้อมาให้นะ จะได้หาซื้อมาแจกกันสนุกสนุกเล่นสนุกสนุกกันดีกว่านะ โตนะ แล้วเราหวังว่าเจ้า Sea Otter นะเจ้าตัวนาคนะมันจะมา อันนี้ให้เรานะมาหม่งให้เรานะ4 วิ 3 2 1ไหนดูสิ นี่จริงด้วยจริงด้วย มันจะหม่งต้นเฉพาะต้นที่กำลังโตนะถ้าเป็นเจ้า Sea Otter นะ เพราะฉะนั้นนะเราต้องปลูกต้นที่กำลังโตต้นโตช้าๆนะถ้าจะทำเจ้า Sea Otter นะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่ตัวที่5แล้ว เหลือเจ้าวัวอีก400โอ้โหพี่ท้อเหลือเกินว่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ mutation 100 ครั้ง polar bear มีติดไม่ติดไหมนี่ขอเช็คกันพี่ขอเช็คกัน polar bear polar bear ตัวนี้ มีโอกาส 10% เองนะอาจจะต้องไปปั๊มเวล100ก่อนนะ อาจจะต้องไปปั๊มเวล100ให้เจ้าไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเช็คก่อนเช็ค Sea Otter ก่อนขึ้นไหม โอเคจริงด้วย Sea Otter มันจะ ปลูกต้นที่กำลังโตนะโตแล้วไม่ได้นะ มันจะ แค่นี้กับต้นที่กำลังโตเท่านั้นนะแบบ splash น้ำไปให้เท่านั้นนะ ให้มัน splash 100 รอบนะ มันอารมณ์เหมือนมันในเนี่ยมันรดน้ำต้นไม้เหมือนเราใช้ watering can อ่ะ มันอย่างนั้นเลยนะ อารมณ์เหมือนมันจะช่วยเราเหมือนเป็น watering can แบบ auto อย่างเงี้ยเป็น watering can แบบ auto นะ เดี๋ยวเราทำ quest ไก่ให้เสร็จดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปกันหลังจากที่เราทำ quest ไก่เสร็จนะ ซึ่ง quest ไก่เราขาดอีก6อัน6ผลนะได้แน่นอนนะอีก1 นาทีนะเดี๋ยวระหว่างนี้ เรามา กระโดดเล่น รอนะ นี่แล้วก็เจ้าห่านนะได้เจ้าห่านกันหรือยังนะน้องๆได้เจ้าห่านกันหรือยังนะ LD นี่เจ้า golden นี่ golden ตัวนี้ นี่เจ้าห่านตัวนี้นะ นี่พี่มีมา2ตัวพี่ได้มา2ตัวแล้วนั่นเองเจ้าห่าน ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงนี่พวกรู้จักว่า นี่ เดี๋ยวไปแจกเป็นกิจกรรมลับดีกว่าเอาแจกรางวัลกิจกรรมลับดีกว่าแล้วก็ ฉลอง 3,000 sub ของเรานะแจกโหดมากเลยนะพี่บอกไว้ก่อนเพราะว่า เราจะมาแจก เฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตกันนะทั้งหมด10ตัวนะพี่จะปั้นเวล100ให้ทุกตัวเลยนะเผื่อทุกคนเอาไปใช้นะพี่ปั้นเวล100ให้แล้วนะก็คือเฟรนช์ฟรายเฟอร์เรตเวล100นะ10ตัวนะแต่เดี๋ยวพี่จะประกาศคลิป short กติกาอีกทีนะว่าเราจะ กติกาอย่างกันยังไงนะเดี๋ยวคอยดูคลิป short พี่นะ ในคลิปนี้เรายังจะไม่ประกาศกติกานะเดี๋ยวไว้ประกาศกติกากันในคลิป short นะเดี๋ยวไปเม้นกันในคลิป short นะ คลิปนี้รอก่อนคลิปนี้รอก่อนคลิปนี้เป็น แค่มาเล่นกันเฉยๆนะ2 ทุ่มนะเจอกันวันเสาร์2 ทุ่มนะฉลอง 3,000 sub นะ สุดโหดแน่นอนพี่บอกเลยสุดโหด โอเคไข่พร้อมฟักแล้ว1 2 3 4 5เสร็จแล้วเย่ในที่สุดแล้วก็เอาเจ้าลูกเจี๊ยบขึ้นไปได้แล้วนะ ทีนี้เราก็เก็บได้แล้วนะเพราะว่ามัน ไม่จำเป็นกับเราอีกต่อไปแล้วนะ โอ้ยนี่เคมาเลย เดี๋ยวครบแล้ว เดี๋ยวครบแล้วโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็อันนี้นะอันนี้เกินครึ่งมาแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบทำอีกนะ เห็นแต่ละและท้อเหลือเกินนะ <laughs> โอเคทุกคนก็ต้องจบไว้แล้วสำหรับเกม Grow a Garden ในวันนี้นะทุกคนเป็นยังไงทุกคนตู้นี้สุดยอดกันไหมทุกคนได้กันหรือยังก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนก่อนจากกันไปนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเนี่ยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆแล้วก็การแจกของใหม่ๆของพี่นะ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 